สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับผม ครับ พามารับชมต่องวดครับ ปู่ทุ่งฝนครับพี่น้องนะครับเนาะ งวดวันที่ 1 กันยายน 2565 ครับ สองงวดแล้วครับท่านผู้ชมครับ ดับตัวไหนออกตัวนั้นนะครับเนาะ ครับ 49 ครับ ดับกับมา 94 ครับ 38 ดับกับมา 83 ครับพี่น้อง ครับ แต่ว่าเลขเด่นปู่ครับ ก็เด่นก็ถือว่ามาอยู่ครับ ปู่ให้เด่น 8 นะครับเนาะ ครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ ไปรับชมต่องวดนำกันเด้อครับท่านผู้ชมครับ นมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
อยู่ดีมีแฮง
ครับ
ค่ะ
นมัสการครับ
ค่ะ
นี่ครับผม
พ้อกันอีกแล้ว พ้อกันอีกแล้ว
ครับ งวดที่ผ่านมานะครับปู่ ครับ วิ่ง 0 กับ 8 เด้อครับท่านผู้ชมครับ ปู่ก็เน้นหลัก 8 อยู่ดีครับพี่น้องครับ 80 85 86 87 ครับ แต่ว่าชุดดับปู่ครับ 38 มา 83 นะปู่ ดับตัวไหนมาตัวนั้นนะครับเนาะ
ลงให้ซื้อสี่เนาะ
ดับ 49
ดับออกแปด
มา 94
ดับ 38 ออก 83 เอาแนวใดวะ
ครับ
แต่ก่อนตัดตัวใดออกตัวนั้นเนาะ
ครับ
บัดที่นี่มาดับออกดับ โอ้ เรียงงวดเลย โอ้
ดับตัวไหนครับ สองงวดแล้วนะปู่เนาะ ครับ ก็ถือว่าตัวเด่นปู่กะนะครับเนาะ ปู่ให้วิ่ง 0 กับ 8 ครับ ครับ แต่ว่าชุดที่ปู่จับให้นะครับ 85 86 ครับ หลัก 8 ครับผม ครับ เอาปู่
โอ้
ต่องวดนะปู่เนาะ
เอาแบบใหม่
ครับผม
ลองแซมเปิลตัวนี้ใหม่
ครับ
มานี่เข้าสู่ที่หลายตัวจังหน่อยเนาะ
ครับปู่ เอาหลายชุดบ่ปู่ ได้หลายชุดบ่ปู่
บ่รู้ลูก ลังมด
ไม่ก่อน
ครับ
แซมเปิลตัวนี้ก่อน มันสิเป็นบ่
ครับ
ลังแตน
เด่น
เบิ่ง เบิ่ง แม่สิถามมึง บักหลาได้เลขตัวใด ฮะ หนึ่งหยัง
เด่นนะครับเนาะ
หนึ่งหยังเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยว ใส่ ใส่ ใส่หนึ่งหยัง บอกแม่
ครับ
ตัว
ตัดสินใจยากยากเนี่ย
ครับปู่
แม่ได้สอง พ่อได้สองตัว
โอ้ ได้สองตัว
ครับ เด่น 3 กับ 5 เนาะปู่เนาะ ครับ
เอา
เอาสามตัวเลยบ่ปู่งวดนี้ เด่น
เด่นเด้อ
ครับ
กบมันทีนี้ ประกบ เอา มาดิ เอา อย่า อย่า อย่า
7 8 9 บ่ปู่ ตัวประกบ
มีสูตรใหม่เนาะปู่ครับ สูตรดับมันบ่ปู่
บ่
บ่
สูตรดับตื่นเลยไหม
ดับตื่น
สองงวดตื่นเลย
ค่ะ
แต่อยากได้ก็สิให้
ครับ
ย่านฮ้อง โอ้ย โอ้ย โอ้ยเลย <laughs> คนก็สิแล่นถือเลขดับอีกคือเขาถ้าเพิ่งในงวดนี้
ครับปู่
สิเอาเลขดับนี่
เอาปู่เอา
อย่าว่าดับ 72 เด้อค่ะ
ตัวเก่าตัดออกไป มาให้บ่บ่มานะเนาะบ่มักเอาตามบ่มักเนาะให้จับเอาเองเด้อ
ครับ
ค่ะ
ตามบ่มัก จับคู่ 35
35นะครับปู
ตัวนี้ตัด 39
ครับ 35 39 57เอาหาแปดคือสองตัวปู
58สองตัวปู
เอาคือเบิ่นปู
59 ว้าวสองเทื่อเลยเนาะเอ้า
58
อืม
เป็นหรือสองเทื่อเลยอันนี้ก็เขียน8ไหม
เขียนไม่ก็ได้ปูครับผม
โอ้ย อันนี้ก็เขียน88 ไหม
ครับเขียนต่อมาฝีไม้ก็ได้ปู
เอ๊ะ
ครับ
สิไปจะ8ไหม
ครับ
ค่ะ
จะเบิ่นมาหรือบ่ปูหาแปด
ยังวะตรงไหนว่าหนึ่งก็เขียน8แล้วมา8ตรงนี้ไหม
ครับปู
เขียนไหม หนึ่ง
35 39 57 58 59นะครับปู
เดี๋ยว
ครับ
มาแปลกๆ
ครับ 77
เอาพ่อละสัก
ครับปู79 เนาะปูจับให้
เอาอะไรสอง
คือสามหลัก
1 2 3 4 5 6 7
ครับ
อืมครับ
73บ่มักบ่ค่ะปู73บ่มักบ่เจ้าค่ะ
มาตัด โอ้ยโอ้ยเนาะลืมเนี่ย
เอาเนาะปูเนาะ ครับ
เอ้าเลข3 1ท่าน ปูจับอีกเนาะ
อ่า
ความจริงน่ะ 73นาน
ครับ
มัก3
วิ่งสามนะครับปู
วิ่ง 3
ครับเป็นชุดบนล่างนะปูเนาะครับ
คนละ
เป็นชุดบนล่าง ครับ
เอาอยู่ว่าเลขดับมัน
เอาปูเอา
มันอยากอายเด้
ครับ
อย่าพี่หน้าเอาอยากซื้อก็ซื้อรถหางเทียมันมาเลขดับ
49
นั่น
61 เอ้า
แน่นอน
ครับ
ว่าตัว
อ๋อครับท่านผู้ชมครับ
มันนี่จะข่อยสิถือปล่อยถือดาเรื่องงานนี้เด้อมันเลขดับข่อย
ค่ะ
มันจะเงียบจะมังเลยเห็นนะ
ครับปู
ดับคู่
ในชุดนี้มีตัวเน้นให้บ่ค่ะปูนี่
ฮะ
มีตัวเน้นให้บ่ค่ะ
มักหวะ
ค่ะ ปูมักตัวใดคะ
มักตัวนี้แหละนี่ 3 5
ค่ะ
นี่ร่องเนาะ
ค่ะ
ครับ
ร่อง ร่องนี่ล่ะ
ตัวได้เน้นๆปูครับผม35บ่ปู
เน้น35ตัวเดียวเนาะค่ะ
58 นี้
ตัวนี้ก็แม่นได้นี่
58นี่บ่นั่นบ่ปู
ฮะ
อืม
ฮะ
วงให้คู่เดียวเลยบ่ปู
ไป
35เนี่ย
เอาพอนี้มันก็ลองมานี่
ครับอ๋อครับผม
ตามมา เดี๋ยวไปเรียน
อืม
เน้นหลายตัวครูเลยถอยให้พากัน ไอ้ เน้นเอาเองโลด
<laughs> อยู่ในนี้นะปูเนาะ
เออ
ครับท่านผู้ชม
เอา มาครูใดก็ได้ แนวทางแนวทางเนาะ
<laughs> ครับ อ่า
แนวทาง
ครับผม
ต่างมาส้มน้ำสงครามนะวะ
อ่า
ค่ะ
ส้มน้ำสงคราม
<laughs> ครับ
อันนี้ซ้ำโค้งสุดท้ายล่ะ
ครับปู
ค่ะ
ฝนกระตกเพราะฝน
อืม บ่มีสามตัวบ่ครับปู
ไอ้สามตัววะ
ครับ
สามตัวมันเป็นเลขฝันผมเด้
เลขฟันพอมาปู
เลขฝัน
โอ้ค่ะ
ครับ ใส่ข้างหน้านี่ก็ได้ปูครับสามตัวตัวแดงๆได้ปู
เลขฝันเด้อ
ครับ
ฝันว่าจั่งใดค่ะปู่
ฝันว่าบ่
ค่ะ
ฝันว่าพญานาคเว้า
โอ้
พญานาคเว้า
ครับ
โอ้ค่ะ
พญานาคสองตัว
ค่ะ
อืม
เว้าคือคนไหม
ครับ
อืม
เว้าคือคนเว้าว่า277
277เอาคือจะไปตรงเลขดับปัวจะบ่มาเลขดับหรือว่าปู
ใช่แล้ว ก็นั่นแหละ
ครับ
อย่าลืมว่า ดับตัวใดเนาะครับ
ครับฝันเนาะปูเนาะ
มาตัวนั้น
นั่นเนี่ย
ครับ
27 27นี่มันดับเนี่ยมันก็สิแล่นมาหลักร้อยกับหลักสิบก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับปู
อืม
ก็เลยเป็น277เข้าข้างเจ้าของเนาะ จะซ้ำเข้าข้างเจ้าของหรอวะ
หางเดียวนี่บ่ปู
ตัวเดียวเนี่ย
ครับ
มีแต่มีเนาะ
โอ้ค่ะ
อืม ครับ
พญานาคเพิ่นเว้านี่
ครับ
พญานาคว่าเพิ่นบ้อกว่า
โอ
เดี๋ยว277มา วันนี้มันสิมีคนอยู่นั่นหลายเด้ว่าไอ้ ถ้าเพิ่นบอกซื้อเด้อเพิ่นแม่นได้ว่าซั่นนะ
ครับ
อืมครับ
เพิ่นบอกจังไดออกจังนั้นได้ว่าซั่นนะ
โอ้ ครับปูฝันเห็นพญานาคเพิ่นมา
ค่ะ
เออพญานาคมันเว้าคือคนนี่
บอกเล่นมาปู โอ้
เว้าออกคือคนนี่
ครับ
พญานาคสองตัว
อืม
มันว่าอืมกันละ
พญานาคสองตัว ครับ
คนก็อยู่หลายอยู่เด้คนอยู่หลายเด้
ครับปู
ค่ะปู่
บ่ได้ยิน ตื่นมาก็จำได้แม่นเลยแหละจะฝากเขียนไว้
ครับ
โอ้เด็กกูสั่งมันคือสิมาตัวนี้เนาะมันนะ
อืม
สั่งดีได้มา
<laughs> เป็นเพียงแค่สูตรนะปูเนาะ
พอดีมันมาตัวนี้มันมาหลักร้อยอยู่เนาะ
ครับปู
อืมสองมาหลักร้อยครับ
แต่ว่า 277แต่ว่า 2772นี่ของก็บ่ได้หัวซ่าแล้ว
ครับปู
อืม
อืม
ไปซื้อมันบ่ได้
ครับ
ค่ะปู่
อ๋อท่านผู้ชมครับนี่ครับปูทุ่งฝนนะครับพี่น้องครับเด่น357มันมาปู
แม่นเด่น3
ครับชุดเด่นครับ
มา 7 วิ่ง3
วิ่ง3ตัวเดียวนะครับเป็นชุดบนล่างเลยครับพี่น้องชุดประกบปูครับ789ครับผม จับคู35 39 57 58 59 77 79 73ครับท่านผู้ชมครับ เน้นที่ 35 นะครับเนาะครับเด่นเด่นคือ 35 58 59 73 กะ ร่องไว้เนาะปูเนาะ
อืม
ครับชุดดับคู่นะครับท่านผู้ชมครับยำบา ดับนะครับเนาะสองงวดมาสองงวดแล้วครับ <laughs> เป็นเพียงสูตรคำนวณปูวาครับถ้าชอบในชุดดับปูกับหา
ชอบก็ซื้อโลด
ก็ได้เด้อครับพี่น้องปูวา
กันนี่เด้นี่เห็นบ่
ครับ
มันดับ27แต่ว่าเลขมันดัง72เนาะ
<laughs> ครับปู
เออเอาซื้อได้
ปูว่าเป็นเพียงแค่สูตรนะครับพี่น้องครับ05 27 49 61ครับ แต่ว่าถ้าชอบนี่ปูวาก็แล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะแต่ว่าปูวา สองงวดครับ
มันดับนะซื้อหนูดับสูตรซื้อเนาะมันแม่นว่ามันดับ
ดับในสูตรซื้อๆครับปูวา
ว่ามันดับอย่าซื้อเด้อมันก็มาสองงวดซ้อนแล้วเด้
<laughs> มาสองงวดแล้วนะปูเนาะ
เออมันออกตัวกลับเด้
ครับปูก็เลยว่าเอาลงให้อีกรอบครับท่านผู้ชมครับเพื่อ FC อยากจะเบิ่งเลขดับปูนะครับเนาะครับ05 27 49 05นี่ครับงามอยู่ที่ปูดับดีครับตามสูตร
จักแล้ว มีอยู่ตัวงามยังวะ
ครับผม
ก็ยังว่าบ่อยากลงให้ดอกนี่อาย FC สิดาวโอ
<laughs> ครับหามาตัวดับนะปูเนาะ
้ยบ่ดับ แม่น
ครับฝันครับท่านผู้ชมครับปูว่าฝันเห็นพญานาค
โอ้ถ้า
ปู
ค่อยดับบ่อยู่งวดนี่ค่อยดังเด้ เพราะว่าดับ
ค่ะ
มันเข้าทุกงวด
ครับปู ฝันนะปูเนาะ
ผมมักคือกันมัก
ฝันพญานาคเพิ่นมาบอกเลยนะปู
เกี่ยวกับเกี่ยวพญานาค
นี่ปู
โอ้ยเว้าหลักวงให้ซะ
277 นี่ปู
ค่ะ
คิดมักจนแต่ก่อนบ่มักเด้
เอาครับโอ
ค่ะ มักอยูนบ่ค่ะปู
้
คือมักเลย
ครับ
แต่ก่อนว่ามันดังก็บ่ซื้อออกแล้วแต่มันสิออก
ครับ นี่ครับ 77 นะครับเนาะครับปูวานี่ครับ ปูฝันเห็นพญานาคมาบอก277เด้อครับท่านผู้ชมครับ ปูย้ำมามีสิทธิ์มาเด้อครับดับครับเป็นเพียงตามสูตรเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ
ลงให้ซื้อดอก
ปูลงให้ไว้รับชมครับเพื่อท่านใดชอบนะครับเนาะ
ไปลง ให้เพิ่นเบิ่ง เปรียบเทียบเบิ่ง
ครับ เปรียบเทียบเป็น นี่ครับผมแคปหน้าจอครับพี่น้อง
แต่ก็
นี่ครับ
ระวังออก7 27เลขดังซะล่ะเลข27เลขเอ้ย72เนาะ
<laughs> ปูไปดับเลขดัง
ดับ บ่ได้ดับ72ได้ดับ27
ครับนี่ครับตามนี้ครับผม ครับก็มีเด่น35 77ครับปูเน้นนะครับเนาะ58 59 73กับตัวกันตัวร่องครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเป็นชุดบนล่างเนาะปูเนาะ
แม่นแต่
วิ่ง 3ตัวเดียว
ลองเบิ่งสูตรใหม่สิดอก
ครับเอาปู7นี่เด่นน้ำบ่7นี่เด่นน้ำบ่
บ่ละเป็นลองไป
เป็นร่องไปหากับ7เนาะปูเนาะ ครับเอา
เพราะว่าบ่ได้มักจักเทื่อเด้ล่ะ
ครับ
แต่ว่ามามักมันบ่ไอ้พวกมันบ่ได้มาเล่นสูตรเด้บ่ล่ะ
ครับปู
มันก็มาตัวเดียวของมันธรรมดานี่ล่ะ
ครับ โอ้เอาท่านผู้ชมครับ
มันมา
นี่ครับบรรยากาศ ห้วยสงครามบ่ปู
สงคราม
ห้วยสงครามครับพี่น้องครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ
ยามแลงโอ้ยปลาขาวขึ้นบึ้มบึ้มบึ้มตัว
<laughs> เงินไหลน่องท่องไหลเข้าทุกท่านครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ